สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันครับ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อแต่รู้ไหมครับ ว่าแต่ละองค์มีความพิเศษต่างกันอย่างไร องค์ที่ 1 พระกักกุสันทพุทธเจ้า พระองค์นี้ถือเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้ครับ ทรงมีพระวรกายสูงใหญ่ สีแดงสดดังดอกชบา เสด็จอุบัติขึ้นเพื่อสั่งสอนสัตว์โลกในยุคที่มนุษย์ยังมีอายุขัยหลายหมื่นปี พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมายาวนานก่อนตรัสรู้ที่ต้นสัตตบงกฎ พระองค์ที่ 2 พระโกนาคมนะพุทธเจ้า องค์ที่ 2 ทรงมีพระวรกายสีทอง เป็นพระพุทธเจ้าผู้มีวัตรเคร่งครัด และเปี่ยมด้วยเมตตา ทรงตรัสรู้ที่ต้นอัมพวัน และแสดงธรรมโปรดหมู่สัตว์อย่างแยบคาย มีความสามารถพิเศษในการแสดงธรรมให้เข้าใจง่ายแม้เพียงคำไม่กี่คำ พระองค์ที่ 3 พระกัสสปะพุทธเจ้า พระองค์นี้มีพระวรกายสีทองเข้ม ตรัสรู้ที่ต้นไทร ทรงเป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงสมถะและมัธยัสถ์มาก การเผยแผ่พระธรรมของพระองค์ มีผลมากมายต่อมนุษย์และเทวดาในยุคนั้น องค์ที่ 4 พระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงถือกำเนิดที่เมืองกบิลพัส ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ที่พุทธคยา ประเทศอินเดีย พระองค์เป็นผู้เผยแผ่ธรรมะให้แก่โลกอย่างเป็นระบบ และวางรากฐานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่มาจนทุกวันนี้ พระองค์ที่ 5 พระเมตไตรพุทธเจ้า และพระองค์สุดท้ายเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตครับ พระองค์จะมาตรัสรู้ในยุคที่โลกกลับมาสว่างอีกครั้ง พระเมตไตรจะมีรูปงาม มีเมตตาและปัญญาสูงส่ง เป็นความหวังของมนุษย์ในยุคที่ความดีเสื่อมถอย และนี่คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ที่คนไทยเรานับถือและเลื่อมใส แต่ละองค์ล้วนเป็นต้นแบบของความดี ความอดทน และการเสียสละเพื่อสรรพสัตว์ หวังว่าผู้ฟังจะได้แรงบันดาลใจดีๆ จากพุทธประวัตินี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ